สวัสดีครับ วันนี้เราจะไปหาปูหาปลากันนะครับ มาดูกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ
อยู่กับลูกคนป่านะครับพาไปหากุ้งกันนะครับ
ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปอยู่นะครับ
ตอนนี้เห็นอะไรกินแม่หมดทุกอย่าง
<coughs> ทุก
น่ะ
ดีทุกอย่างนะครับ
นี่คือขาที่ ตอนที่ด้านมี
เดี๋ยว
อาจจะ
บาโจเกมไม่ละจอยไว้ใจพี่กัน
ไว้ใจได้
ไว้ใจได้
ไอ้ลูกเรา
หาคนลำบากเลยนะครับ
เออกี่ละ เล่นนะ
ตอนนี้เราก็มาถึงที่จุดหมายแล้วนะครับ
เราก็มาถึง ห้วยเรียบร้อยแล้วนะครับ เรามาหากุ้งกันนะครับ หากุ้งหาปูกันนะครับ
ดูกันยาวๆเลยนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับมารู้ด้วยกันนะครับ บรรยากาศธรรมชาติมากเลยนะครับ คือเราอยู่ในป่าแบบนี้นะครับ
ฮะ
ก็เป็นวิถีชีวิตของชาวบ้านบนดอยนะครับ
รออะไร
ก็จะหาปูหาปลากันแบบนี้นะครับ
จะกดรถเลยกลัวอย่า
ไม่ได้เข้าป่าแบบนี้นานแล้วนะครับอากาศก็
เว้ย ขาได้ที่นี้ลำบากกว่า
เงียบปิ้นเลยนะครับ
กระดอกคอ
ก็ตรงนี้เขาก็เล่ากันว่า มันมีประวัติด้วยนะครับเขาเคยเจอผีเจอ ผีหลอกมาด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับนี่เราไปกันสามคนนะครับว่าเราจะเจออะไรกันบ้างนะครับ
โอ้เขา โอ้เขาไม่เนี่ยโอ้เขาไม่เนี่ย มาถอยสุดท้ายอ่ะ
จะเจอกู้หรือว่าเจอผีครับ
นั่นเลยโชว์วิกาย
ดูกันครับ
เรียกเรียก
อืม
เรียกเรียกดิ
อืม กระดอกโพกระดอกโพ นี่นะครับนี่นี่ กุ้ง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 เฮ้ย เออได้แล้วนะครับหนึ่งตัวนะครับ นะครับเห็นไหมครับ หนึ่งครับคุณนะครับ ตัวแรกนะครับเปิดฉาบไปแล้วนะครับ นี่นะครับนี่นะครับเห็นไหมครับนี่ตัวนะครับ เฮ้ยระบาดเลยว่ะ กระโดดดูเลยครับระบาดละ
ไม่โดนครับตัวนี้
เอาได้แล้วนะครับตัวนะครับ
เรียก
ทอดจากว่า
เรียกที่ก็ตัวบ้าน
ขายเยอะขายเยอะ ขายขายขายเยอะทลุยขายเยอะ ข้าวข้าวข้าว เอานะครับได้
你还练了这些啊？你还练这些？你还练，你还练，你还练哎。
อืม ถ้าพอก็ดอกมานะ ถ้าพอก็ดอกเนี่ย พอก็ดอกฉันก็พอก็ดอกนะ เอาหมดเลยนะครับ ได้กบไปตัวหนึ่งนะครับ มาเสียเลย
เดี๋ยวเขาเดินไปเลย เ
ก็ดอกโพลโป้เว้ย ก็ดอกโพเลิศ
แต่ไม่ให้มาถึงก็แต่เลย
เสื้อผ้าแดดพันลายก็ดอกโพละ
เอาเลย
นี่กินไงก็ดอกโพเลย เอานะครับ โอ้โห
เนี่ยผมไม่เป็นไร
หืม ปู
อืม
ปะล่ะ
เนี่ยไม่เป็นไร
อืม ก็ดอกโพมันที่ดีไปเว้ย
ตอนพ่อเจ้า
จ้า เกียคลอและทีซีจอกป่ะ
อ๋อนี่ก็เลยมาเลยมาเพราะ
เกียคลอซีจอแล้วนะ
อืมอันนี้ผมเลือกเรื่อง เรื่องหรือว่า
ได้แล้วนะครับ ใส่ไปไหนหมด ถูกต้องไหม มาเล็กล้อไม่ยาเจี๊ย
มาเดี๋ยวตกละฮะ เดี๋ยวชื่อเลยเสีย มาปลาละ นี่เราไอ้กูน้าบ้านเลยเราเราจะได้แล้วกูปิดเลยน้ำก็ ไม่ได้ทีแบบ นี่แหละแบบเดือดเลย
ว่าไปแล้วว่าไม่ไปแล้วไม่เลยที่ดู
นี่แหละ นี่เลย นี่เคยบอลเลยรู้หรอ
อืมอืม การถลัวได้ไหมรถลัวใคร อ๋อ ฮะ ที่อ่ะ
lên em lên lên em lên cái từ ra luôn à
เออ
đi đi cái đó chỉ cái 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 nó khud da nó cái cái à cái cái đó gì cái hay luôn cái cái
กูมาก็กูมาก็ วิระบะ คาดเลดลัด
mà nó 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 thì nó cái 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 cái
ก็ก็เออ ละเอ๊ะ เนี่ย
Kia ta hết rồi hả? Mình chơi mới là hơn rồi. Nè thì kể thì kể mình tao là rồi mà. Ta sao rồi
มันเป็นเลจีดีคดีมันแล้วเป็นเลจีดีคดีไหม
à thế. À tôi thấy là mà tôi ở bên nào cái ở bên.
ใช่ มันก็เลยเต้นะจีมาคือเชื่อมาเดวันน่าก็ ใครบอกมึงวะ ใครสั่งใครสอนวะ
Đi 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 đi
อืมอืม
nó là nó phải ta 我要老地婆多那会。 เราจะเคยนะเคยป่ะ ได้แล้วนะเฮ้ยเดี๋ยว
เอ้ยฟันเนี่ย วะ
เดี๋ยวนะ
นี่นี่
ไม่เจอเคยกับเราเนื้อ
อืมนอนนี่
เฮ้ยนะแต่ละล่าง อยู่เยอะเราไปแล้ว นี่นะ
นับตัวแรกๆมาอะไร พาโชพายครับพาโชพาย ไปน้ำตกนะครับ เฮ้ยทีละทีละกุ้มมาก่อน กุ้มมาก่อนกุ้มมาก่อนเฮ้ยนั่นทีละเดือน เฮ้ยนั่นทีละเดือนทีละกุ้มมาก่อน เฮ้ย บ้าเลย บ้าเลย กุ้มมาก่อนยิงไม่โดน
ยืดตัวมาแล้วครับ ไอ้ยืดตัวมาต่อก็ อีกอย่าง
เออเออ
ยังสิ
งั้นเฮ้ย
แต่พูดหาตัว แต่ตอนแรกผมเนี่ย นะ เราอยู่กับเขา
เจอน้ำตกอีกแล้วนะครับ น้ำตกมีเยอะมากนะครับ
เอามาไม่เสียดิไม่เสียดิ
อืมอืมอืม
ไม่เสียเลย
เร็ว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 แล้วทางกันต่อแล้วทางกันต่อแล้วลอยแล้วลอยเอ๊ะ
ฮะ
ใหญ่ เยโอเค
เนี่ย
เอ๊ะ ไหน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  คะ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  ไงไงไง เสร็จแล้วหรือยัง
น่าจะเสร็จแล้ว แม่นะอาวุธพูดกายได้ยังไง เออนะแค่นั้นก็บลาตัวดิ
ผมก็แล้วเอาวุ้คู่กายไปไง
โบ้บ้าไง
เนาะ
แต่คือเล่นนี่
อืมใส่กระเป๋า เนี่ย
啊，然后就对了，然后对。
ตอนนี้เราต้องทำยังไง โอเคตอนนี้เราก็ปีนขึ้นเลยใช่ไหม เอาประชดภัยประชดภัย ปีนขึ้นเลยนะครับเออ เออ เออ ปีนขึ้นเลยนะครับเออ โอเค เราก็ ทะลุไปแล้วนะครับ อ๋อ มาละ รอดูคนหรอดูคนหรอเลย วันเธอเรียกว่า อืม
ใช่นะเราตอนนี้
มา อ่าเนี่ยดอดูเมื่อกว่า
<laughs>
เดมอมาพลาที่ลูกเดเบก็
อืม
อ่าเดโอเจดม
อ๋อด้วย
อ่า ช่วยดโอเจเดโอเจเนี่ยเออกว่าเลยจะได้มากกว่าเนี่ยนี่จะได้ เอ๊ะผมไปเจ๊น่ะก็ดอโอเจ
ตอนนี้เจ๊ได้แบบไร
อืม
นี่คือที่ด้วย
อืม
นี่
อืม
ว่าฉันนะ
อย่างนะ
เรามาสรุปกันเลยนะครับ
เออ
วันนี้ได้กุ้งได้ปู
ขวาเข้าร้าเหรอ
แต่เดี๋ยวมาเดี๋ยวพ่อขาเขาเลยเหรอ
กันนะครับ ก็ได้เยอะอยู่นะครับ
ยาเจ้าเลยเนาะ
ก็คุ้มกันที่เรามาหากันอยู่นะครับ
เดี๋ยวไอ้พ่อขาเขาเลยอาขามากี่ความมีไอ้
คลอเมียเนาะสีแค่เลยเนาะ
บอกเลยว่า แบบธรรมชาติแบบนี้อร่อยมากนะครับ
เดี๋ยวพ่อเขาเลยเดี๋ยวพ่อนายเขาเลยได้ไหม
ขอแค่เลยเนาะสนใจกัน
อร่อยมากแล้วก็ได้บรรยากาศอิ่มเลยครับ
เออ
ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาดูกันนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ
โตวิราว่าเอ้ย
เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ
ลาเลย
ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
เฮ้ยนับตัวเกราดพลาวอ่ะ
ไม่พอ
อืม